สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับ PowerPoint นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Microsoft PowerPoint เวอร์ชันที่ใช้งานตอนนี้นะครับ ที่เป็นตัวปัจจุบันก็คือเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเราจะมาแนะนำว่าเวลาเราสอนไปด้วยเนี่ย จะทำยังไงถึงจะเห็นหน้าครูผู้สอนที่เป็นในรูปแบบของวิดีโอนะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเปิดตัวโปรแกรม PowerPoint ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ขึ้นมาก่อน ผมจะแนะนำว่าในตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ ในเวอร์ชั่นที่ใกล้เคียงกันนะครับ อย่าง สองพันสิบหก สองพันสิบสาม เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผม เอ่อ เชื่อได้ว่าเวอร์ชัน สองพันสิบหก แล้วก็เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันไปมากนะครับ โอเค ในขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม ในการอัดวิดีโอนะครับ เราต้องไปเปิดตัวเมนูเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Ribbon นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือว่าลบได้นะครับ ให้ทุกท่านไปที่ไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรง Option ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกขั้นตัวใหม่ Ribbon ทีนี้ฝั่งขวามือก็จะมีเมนูต่างๆที่ถูกเปิดใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง และจะมีช่องช่องหนึ่งชื่อว่า Recording ตรงนี้ยังไม่ถูกติ๊กนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ สังเกตว่านะครับจะมีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า Recording โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก โอเค ในการบันทึกนะครับ เราจะกดตรง Record Slide Show ซึ่งให้เราคลิกที่ตรงที่เป็นข้อความนะครับ แล้วก็จะมีสอง สองอย่างให้เราเลือกนะครับ อันแรกก็คือว่า Record from current slide กรณีที่เราอยู่สไลด์ที่สาม แต่ว่าเราต้องการที่จะเริ่มบันทึกตั้งแต่สไลด์แรกนะครับ ก็ให้เลือกตัว from beginning นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเริ่มตั้งแต่สไลด์ที่สาม ที่เราอยู่ปัจจุบันตัวนี้ ก็ให้เลือก record from current slide นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มตั้งแต่สไลด์แรกแล้วกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วทีนี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับ เลื่อน โอเค หน้าต่างของการบันทึกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบาย คร่าวๆก่อนเมนูข้างบนนะครับ Record ตัวสีแดงก็คือเวลาที่เราจะบันทึก ให้เรามากดตรงนี้ครับ อ่าแล้วมันก็จะเริ่มบันทึกของมันไปนะครับ แล้วถ้าเราอยากกดหยุดก็กด stop แล้วก็กด replay ตรงนี้เวลาเราจะทดลองเล่นนะครับ กรณีที่เราบันทึกแล้วก็ได้กด stop ตรงนี้จะเป็นการพิมพ์โน้ตนะครับของตรงสไลด์นี้ว่าเราจะต้องการพูดอะไรไหมนะครับ แล้วก็ record ไว้ได้ หรือว่ามีรายละเอียดอะไรที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ใน ส่วนของ Clear ตรงกากบาทนี้ครับ ก็จะมี Clear Current Slide แล้วก็ Clear All Slide คำว่า Clear All Slide ก็คือสิ่งที่เราเขียนลงไป สิ่งที่เราบันทึกลงไป มันก็จะล้างก็จะลบไปหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว current slide ก็จะเฉพาะสไลด์ที่โชว์อยู่หน้าจอเราปัจจุบันตอนนี้ ตอนนี้ยังกดไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่ได้มีการแก้ไขยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับ โอเค setting นะครับ บางท่านเปิดขึ้นมาเนี่ยตัววิดีโออาจจะยังไม่มี หรือว่าเสียงอาจจะยังไม่มีนะครับ ให้เรามาเลือกตรง setting ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไมโครโฟนข้างบน ตอนนี้นะครับ เราก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ โอเคครับคาเมล่าก็คือกล้องที่เรากำลังจะใช้ ตอนนี้ผมใช้กล้องที่เป็นตัวติดมากับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัว ลูกศรซ้ายขวาก็คือ เวลาที่เราบันทึกตัวสไลด์ตัวนี้เสร็จนะครับ บันทึกตัวสไลด์ตัวนี้เสร็จ กรณีที่เราจะไปสไลด์ถัดไปก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปบันทึก ข้างล่างขวามาดูที่อันแรกครับ ถ้าเราคลิก turn microphone off ตัวนี้ เราจะปิดไมค์นะครับ อันที่สองตรงกลางที่เป็นรูปกล้องก็คือ Camera ตอนนี้มัน on อยู่นะครับ อันที่สามนะครับ เดี๋ยวผมขอติ๊กโอเค จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราปิด ปิดกล้องนะครับ ตัวที่เป็นจอเล็กๆ ตรงนี้ก็จะหายไปด้วย นะครับ โอเค เปิดกล้องนะครับ แล้วมาปิดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นการ preview ก็คือหน้าต่างตรงนี้แหละครับ ถ้าเราปิดตรงนี้ จะไม่มีการ preview แต่จะมีการบันทึกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเอาไว้ มาดู ตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสีในการที่ที่เราจะทำไฮไลท์หรือว่าที่เราจะเขียน เป็นจุดเป็น mark ข้อมูลนะครับในสไลด์ อ่ะกรณีที่เราจะไฮไลท์นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ ไฮไลท์แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ ตอนนี้ ก็เป็นสีนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ ข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น pen เราก็สามารถเลือกสีเลือกอะไรได้เหมือนกัน ก็สามารถเขียนได้นะครับ เราอาจจะวาดรูปหรือว่าจะเขียนข้อความอะไรได้ อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นยางลบนะครับ เราก็คลิกที่เส้น ก็จะลบให้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราต้องการที่จะใช้ตัวเลเซอร์นะครับ ให้เราคลิกขวาตรง หน้าสกรีนตรงนี้แล้วก็เลือก pointer option นะครับ มันก็จะมี pen มีไฮไลท์เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ข้างหน้ามันจะไม่มี laser pointer นะครับ ให้เรามาเลือก laser pointer ตรงนี้ นะครับ โอเค นี่ ก็จะเป็นเหมือนกับเรายิงเลเซอร์ใส่ตัวสกรีนของ PowerPoint นะครับ โอเคครับ แล้วก็ถัดไปตรงนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของสไลด์ปัจจุบัน และก็ระยะเวลาในการบันทึกนะครับ โอเค ถ้างั้นตอนนี้เราพร้อมองค์ประกอบพร้อมทุกอย่างข้อมูลเราก็พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ได้อธิบายส่วนต่างๆไปแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่ม record กันเลยนะครับ จะนับถอยหลังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องการจัดการข้อมูลและความรู้นะครับ รูปแบบของการประมวลผลข้อมูลของคอมพิวเตอร์นะครับ ประกอบด้วยสาม รูปแบบด้วยกันก็คือการประมวลผลส่วนบุคคลนะครับ แบบรวมและก็แบบกระจายนะครับ โอเคครับ และก็รูปแบบของการประมวลผลส่วนบุคคลนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ในคาบนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ สอบถามได้ในจุดตรงนี้เลยครับ โอเคครับ กรณีที่เราบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด stop ตรงนี้ นะครับ หรือนะครับ หรือ เราจะกดหยุดไว้ก่อน แล้วก็บันทึกใหม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ บันทึกเสร็จแล้ว แล้วก็กด stop ตรงนี้ โอเคครับ ก็จะขึ้น replay นะครับ แล้วก็ให้เราบันทึกอีก อ่าเสร็จสิ้น ทีนี้ผมจะ ปิดออกไปเลยครับ ถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วก็ให้เราปิดออกไปได้เลย นะครับ สังเกตว่าเราจะมีหน้าต่างของจอนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วก็มี ถ้าเอาเมาส์ไปชี้ก็จะขึ้นให้เราเล่นได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเวลาเรา จะเอา PowerPoint เนี่ยไปไปให้นักเรียนเรียนเลย หรือว่าไปให้คนที่เราต้องการจะให้เรียนรู้เนี่ยได้เลยนะครับ ก็เวลาที่เราโชว์ โชว์ตรงนี้ Start นะครับ มันก็จะมีวิดีโอให้เรา
โอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องการจัดการข้อมูลและความรู้นะครับ
อ่า
รูปแบบของการ และก็รูป อ่า
โอเคครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่าแล้วทีนี้อ่าเราต้องการที่จะเซฟนะครับ ออกไปเป็นไฟล์ นะครับ ให้เรามาที่ตัว recording เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีเมนูหนึ่งนะครับ export to video คลิกหนึ่งครั้ง แล้วให้เรามาเลือกนะครับ ความละเอียดของไฟล์ที่เราจะ export ออกไปนะครับ ก็จะมี โฟร์ เค Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ส่วนที่ใช้กัน ประจำนะครับ บ่อยๆ ก็จะเป็น Full เอช ดี กับ เอช ดี นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดตรง Create Video ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ตัว ระบบ ของตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกพื้นที่ว่าเราจะต้องการเก็บไฟล์นี้ไว้ตรงไหน แล้วก็ให้เราตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็ พื้นที่นี้ถูกแล้วนะครับ แล้วก็กด เซฟ เรามาดูด้านล่างนะครับ ตรงนี้แถบด้านล่างจะแสดงสถานะนะครับ แล้วก็ชื่อที่เราเซฟ นะครับว่า ชื่ออะไรแล้วก็จะมี progress อยู่ด้านข้างรายละเอียดว่าตอนนี้มันกำลังบันทึกถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งกระบวนการเซฟตัวนี้ ของตัวโปรแกรมเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา นานกว่าปกติอยู่นะครับ พอสมควรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างสี่สไลด์เนี่ยน่าจะใช้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่นะครับ ให้ให้ตัว convert เนี่ยเสร็จก่อน ครับตอนนี้ตัวโปรแกรม PowerPoint ก็ได้เซฟไฟล์เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ หรือไฟล์วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตามไปเปิดไฟล์ดูว่า พอเปิดไฟล์แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เปิดตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับ ความยาวของวิดีโอก็ หนึ่งนาทีสิบสอง วิ ขนาดไฟล์ก็ หก เมกนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องการจัดการข้อมูลและความรู้
โอเค อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องการจัดการข้อมูลและความรู้นะครับรวมและก็แบบกระจายนะครับ โอเคครับ
อ่า จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ประมวลผลส่วนบุคคลนะครับ จะเป็นลักษณะหรือ เราจะกด
จากที่สังเกตนะครับ ก็ไฟล์ก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ และก็ ตัวคุณภาพนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ในในตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ไม่ได้ถือว่า จะหนักหรือว่าจะโหลดเครื่องเกินไปนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการนำเสนอนะครับ การสอนแบบนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ ไปสอนนักเรียนในห้องนะครับ แต่อาจจะมีการทำคลิปวิดีโอสอนนะครับ หรือว่าจะอัปโหลดไฟล์ตัวนี้เข้าไปใน Google Classroom ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปอัปโหลดใน YouTube ก็ได้ นะครับ เพื่อที่ให้นักเรียนได้ เรียนผ่านหลายๆช่องทางนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ